นี่มันแบบอะไรอะทำไมมันสวยจังเนี่ยโอ้
ตี
นี่โปชิงกีสาบานดิบ้า
โหลด
หมุน
นี่ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยพวกคอมพิวเตอร์กาก
โอ้ โหภาพมันสวยมากอ่ะ
จัดลง
ใช่มัน
ไอ้ที่
โอ
สวยมาก
ตอนยิ่งตอนกลางวันโอ้โห
้
กูยังจำภาพแรกที่กูเล่น PUBG ได้เลยกับตอนเนี้ยมันคนละเรื่องกันเลยเว้ย
ทำไมตัวละครมันเบลอๆวะ
ใช่เหรอ
พวกกูแบบต่ำดูแบบ setting
การ์ดจอมึงกากไหมการ์ดจอมึงกาก
โอ้หญ้าเป็นเส้นเลยหญ้าเป็นเส้นเลย
มึงเคยใช้ไอ้9ไหม
ไม่เคย
สมน้ำหน้าไอ้โง่
ก็ texture ultra เนี่ย texture บอก ultra นะ
เอาล่ะกูจะเป็นคนนำในการลง
โอเคกดตามพี่บูม
โอเคกูตามมึงไม่ต้องบอกนะว่าตรงไหนกูพวกกูตามละ
ใช่ใช่
ใช่ผม
กดไงกดไงอ่ะ
มึง
กดตามกด
เนี่ย
M แล้ว
กดไฟ
กดมึงกด M ขึ้นมาดิกด
ก็กดตาม
M ขึ้นมา
อ๋อแล้วโหลดอ๋อเป็นติ๊กถูก
กด M แล้วกดล่มใช่
พวกมึงเลิก mark เลยเว้ยเดี๋ยวกูจะพาพวกมึงลงด้วยตัวกูเองกูรู้แล้วจะต้องลงตรงไหน
กูยิงกี่ได้เลย
ตะคูณแน่
กูแล้วต้องลงตรงไหนที่แบบว่ากดหัวลงไปแล้วถึงเลย
ตะคูณแน่นอนเลยกูดูแล้ว
โอนตะคูณ
ไปกันเถอะช่วงที่โควิดเขาเรียนออนไลน์ไม่ใช่เหรออ๋อนักเรียนเปิดเทอมแล้ว
ทำไมมันหันมั่วเลยวะ
เฮ้ยเราเคยมีตำนานปักหัวลงสกุล10 ครั้งแล้วตายหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ารอบนี้มันปี2021แล้วกูว่ามัน
ไม่มีใครลง
อ๋อไม่มีใคร
เปลี่ยนไปแล้ว
แล้วเว้ยคนเขาเลิกเรียนแล้วจริงๆคนเขาเลิกมาลงตรงนี้กันแล้วเว้ย
มาโรงเรียนเลยฮะ
อะไรวะ
ดูดิเห็นป่ะไม่มี
เออว่ะโควิด
ไม่สนุกเลยแต่กลัวมันกลัวติดโค
โรงเรียนปิด
เอ้ย
วิดโอ้โหมึงดูล้อทอกนี่ลงกันแค่
มีอยู่
2-3 คนเอง
ใช่คือ
ข้าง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 อ่ะ
มันกะมาแชมป์อ่ะพวกเนี้ยมันกะมาแชมป์เลยเว้ย
ข้างข้างโรงเรียนมีอยู่ข้างโรงเรียน
อ๋อ ก็คือจะไม่ลงทับที่กันเลยเหรอ
มึงต้องเข้าใจว่าตอนนี้ PUBG มันแข่งกันอยู่แล้วพวกมันแบบว่าเหมือนกับว่าแอคว่ากูจะไปแข่งอ่ะเข้าใจไหม
อิน
อ๋อฝันเหรอฝันไปเถอะ
อินไง ฝัน
เฮ้ย
ใจ
แต่เราตรงลูกเต่ายิงแล้ว
โอเคกูได้รถละเดี๋ยวกูไป
ไม่ไปไหนล่ะ
หามันไง
ไม่ต้องไปมึงอยู่กับกูนี่แหละไอ้โง่
โอเคกูไปละ
เฮ้ยข้างหน้าโรงเรียนมีหน้าจอทีวีที่ live stream อยู่
ตอนนี้มันโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะ
โอ้นั่งดูไลฟ์ก่อนไหมอยู่บนรถยังไง
เดี๋ยวนั่งดูไลฟ์หน้าโรงเรียนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูไลฟ์แป๊บนึงเผื่อจะเก่งขึ้นบ้างเผื่อเราจะไปแข่งไง
คือ จริง
กูเกลียดคำนี้ยังเลยจะไปแข่งเนี่ยไอ้เหี้ย
นักแข่ง
เป็นนักแข่งไม่เป็น
กูเกลียดเขาว่านักแข่งที่สุดเลยเว้ยอ๋อเป็นนักแข่งมาก่อนเหรอเนาะ กูเกลียดเขาดีมากเลยก็แข่ง
ใครๆก็แข่ง ใครๆมันก็แข่งได้ปะวะ
ไอพี่ไม่ขับไปไหนไหนตอนแรกจะเล่นด้วยกันนะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ช่างแม่งปล่อยแล้วไอ้เหี้ยกูตัดหางปล่อยวัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ไปไหน
ก็ไม่อยากแกล้งกันรู้กูมาหาข้องหมู่บ้านข้างๆไง
คุมอะไร โอ ตอนหลังวันนี้คุมกันไม่ค่อยได้จริงๆไอพี่เดินไปไหนก็ไม่บอกอะไรเงี้ยอยู่ๆก็ไปเล่นเหมือนไอ้
ไป
ปล่อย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 เบื่อไอ้เหี้ยขี้เกียจเตือนมาหลายทีแล้วเหี้ยไปไหนก็ไปไปใจมึงอะ
บอย ทำจุดเหมือนไอ้บอย
ออกเกมไปเลยก็ได้
ไอ้ยี่นี่คือใครวะ
แล้วใครโดนตายไอ้โดนต่อยด้วยหมัดต่อยหัวเลย
โอ้ให้ชวด
โอ้โหกูเจอตัวผู้
จริงเหรอ
กูเจอตัวผู้จริงๆไม่ได้ฝันไว้ด้วย
ขับมาหากูทีขับมาหากูที มาหากูมาหากู
โอ้ยเสียงสุดยอด เด็กแว้น อุ้ยเสียง
จอดจอด
โอ้ เปลี่ยนใหม่ด้วยเหรอ
โอ้ยเสียงเป็นไป
เสียงกันเปลี่ยนด้วยว่ะ
มึงต้องลงแน่ๆบูม
พี่กูอยู่หลังมึงนะไม่ใช่กูไอ้โง่
เอ้านี่ใครนี่ไปเกตเลย
พี่มาหาผมทำไม
โอ้ยเสียง
จอดแล้วจอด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 
อุ้ยคุณ
ไพเราะมาก
โอ้ยมอเตอร์รถ
เอานั่งได้คนเดียวเออ
โอ้โหล่างนี้กลับดีมากเลย
เฮ้ยยกล้อ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
ใจเลย
ตามไปบุมไปไปบุมนำเลย
แล้วทำไมมันยกล้อตลอดเวลา ทำไมมันยกตลอดเวลา
พี่อาจจะต้องไม่กดชิปนะกดชิปแล้วมันยกโล
ตลอดเวลาเลย
เฮ้ย airdrop airdrop airdrop
อย่าบังคับ ไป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 
ไหน ไปดิ
ออกไปจากรถกูเฮ้ย
กดชิปแล้วยกโล
ยกล้ออะไร
เฮ้ย
เสียงโคตรเหี้ยเลยบู
หนอนนี่เป็นตัวอะไรนี่ตัวลูก
แม่งยกล้อตลอดเวลาเลยโคตรเท่เลยรถเหี้ยเลยวะ
มึงอย่าล้มด้วยมึงอย่าล้มเด็ดขาดเลยเว้ย
กูซ้ำไปละ กูซ้ำไปละ
แล้ว มึงจะตามหาแม่งเฮ้ย
อย่าล้ม
ไหนอะดอก
อุ้ยมันทำตรงนี้ใหม่ด้วยเหรอ
โอ้
โอ้
ไอ้กูเอา
โอ้ตรงนี้ภาพมันสวยมากแล้วมันลื่นมากเลยว่ะ
ไอ้มึงดูเด็กแว้นคูบอลด้านหลังมึงดิวะ
ยอดเลย เด็กแว้นกูบอก
เด็กแว้นคูบอลเด็กแว้นคูบอลมาแล้วเด็กแว้นคูบอลเหยียดแม่เกืองแรงไหนออกยังไง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งเล่นเราเสียงเลย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ลอยแล้วมันค่อยๆตลอด
เฮ้ย
มึงจะวิบากตามมันเลยไอ้เหี้ยโง่
ช่วยกูทีช่วยกูทีรถกูไปขับไม่ได้ เก่งมากรถเก่งมาก
แล้วก็เก่งเลย
ไอ้บูมกูมีน้ำมันเติมให้ไอ้บูมมานี่มานี่
ไอ้โอ้กูได้น้ำมันกูได้น้ำมันบูม
อ่ะ ไอ้บูมมานี่มานี่ ยกล้อไปหาแม่
ไอ้บูมเอาน้ำมันเร็ว
ได้แล้วได้แล้วกูเลี้ยวอยู่กูเลี้ยวอยู่แป๊บนึง
ไอ้ชีวิตดูความลำบากเหี้ยๆ
แล้วไปยกล้อเรือต้องเหี้ยอะไรอ่ะ
เยี่ยมมากเจ๋งมาก
โหนี่มันเสียงไม่เครื่องสองจังหวะเหี้ยๆเลย
พี่ขอร้อง
กูอยากเล่นด้วย
ต้องกดชิปดูพี่กดชิปดูนี่พี่กดชิปดูพี่กดชิปดู
กูชิปนะ
กดชิปตั้งแต่เริ่มเลย
ใครมีด้ามจับบ้างวะ
ไอ้ทำไม
จะมันปีนต้นไม้ได้รถมันปีนต้นไม้ได้
มันยกได้แบบอมตะนิรันดร์ไม่มีวันล้มด้วยโอ้สุดยอดเลย
ลงให้กู ไอ้กู
ไปแล้วยกล้อตลอดไปเลยโอ้ยโอ้ย
เลี้ยวเข้ามายกล้อหาพ่อ
เกมดี
โอ้ปืนจานเข้ามา
เล่นกูเล่นกู เฮ้ยสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยอุ้ยสมดุลสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ ไอ้เหี้ยเหยียบตีนหัวแม่ ตอนนี้กูรอดไม่ได้แล้วนะ
สวย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มอเตอร์ไซค์ตกทะเลไปละ <laughs> เมื่อกี้เหยียบหินโสโครก
ต้องลงไปข้างล่างนะไปแคมป์ข้างล่างไหมว่ายน้ำไป
เฮ้ยถ้ากูตายตรงนี้ <laughs> ถ้ากูตายตรงนี้แล้วก็
เฮ้ยใครมีสโคปอะไรสักอันมั้ง
ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยกูตัวเปล่าเลยเมื่อกี้กูขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไงบูม
มึงลงมากูทีมึงลงมากูทีพี่มากูทีพี่มีแต่มึงคนเดียวแล้ว
ได้
เฮ้ยมีคนยิงค้าก็เปิดเก็บเสียง
ลงมาหากูทีกูขึ้นไปไม่ได้
เดี๋ยวกูเอารถลงไปรับมึงแป๊บนึงกูเอารถจบก่อน
รถมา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 
มีรถมามีรถมา
กูขึ้นไปไม่ได้
บูมกูต้องช่วยเพื่อนบูม
เฮ้ยเราเจอมันแคมป์แน่
ใช่แล้วกูก็จะตาย
ว่ายน้ำไปไหมว่ายน้ำไปไหม
กูจะตายก่อนไงเฮีย
เอารถกลับมาใครอยู่ตรงนั้นน่ะสีเขียวเมื่อกี้
โอ้มันข้ามไปฝั่งนู้นแล้วมันข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
เห็นเอารถไปเถอะ
รถอยู่ไหนหาไม่เจอ
อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
กูไม่เห็น
วงไป military base แน่โอ้ยเป็นทหารแท้ๆปีนเขาไม่เป็นหรือยังไงวะ
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้เหมือนกูจะโดนยิงตายเลย
กูอยู่กับมึงไม่เป็นไรมึงไม่โดน
กำลังไปรับกำลังไปรับ
มึงว่ามันจะดักสะพานปะวะกูว่าไม่เหลือว่ะเพื่อน
ไม่ดัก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 
ผมมาดัก
กลัวไม่รอดเว้ย
ไอ้มีรถมีไอ้รถบิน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 อยู่ข้างบนน่ะข้างบน100
เฮ้ยมีแม่งคัน
100รถบิน
เฮ้ยรถบินรถบินรถบินเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันบินข้ามมันบินข้ามมันบินข้าม
ทำไมสบายอย่างวะมันเป็นสบายจังอะ
นั่นเป็นความฝันชัดๆ
ไอ้
ความฝันกูเลยนะ
ยิงให้ตกเลย
โอ้ยยิงยากมาก
ไม่มีควันเลยไปเถอะ
โอ้โหให้ตายเถอะ ใครมีกระสุนลูกห้าบ้างกูไม่ได้เก็บอะไรมาเลย
อุ้ย
ให้แม็กหนึ่ง
ขี้งกชิบหาย
กูมีแค่นี้
เฮ้ย พวกไปทางนู้นแล้วพวกมึงตายแน่
จะบินมา
ไปรถ
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
เรามีรถอยู่
เรารีบไปรุดเรารีบไปรุดในวง
เรารถ
ขึ้นมาเร็ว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 
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปเลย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 
เออไปเลยไปเลยมั่นใจไหมไม่มั่นใจให้กูขับได้เลยเดี๋ยวกูขับให้ไหม
เชื่อกูเชื่อกูไม่โดนไม่โดนเชื่อกู
กูเอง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 
เดี๋ยวเราออกไปยิงได้นี่เห็นไหม
กูมันจะยิงหัวพวกเดียวอะเนี่ย
โผล่ไปเลยโผล่พวกมึงโผล่ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครพี่พีเหรอ
ใช่กูเอง
มึงว่าระเบิดไหมมึงว่าเราระเบิดไหม
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มดักสะพานกันแล้วเขาเริ่ม
ไม่โดนไม่โดนเชื่อกู
เลิกแล้วแม่ ว่าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เฮ้ยกูเจอละ ชุดไดโนเสาร์ กูเจอชุดไดโนเสาร์
เนื้อจะ
นี่ไงมาแล้ว
เดลโซ
กูมาแล้ว
เหมือนเสาเขียว
ดื้อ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 
เหมือนชุดพรางเลย ดีกว่าชุดพรางอีก
มาแล้วโว้ย
เดี๋ยวนี้ปืนเมตาเขาใช้ปืนอะไรนะไอ้ ชื่อว่าอะไรนะ
ไม่มีเมตาทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่กระสุนฆ่าคนได้ทั้งนั้นแหละงู
ไป
ไอปาซีโฟ
ใครวะใครวะใครวะไม่ใช่กูนะ
ทิศ15อยู่บนตึก3ชั้นเว้ย
โอเค
ต่อ
สองตัวสองตัวสองตัว
เรายอม
ไหนกูยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่าแปะหน้าต่าง
ชี้เป้าดิชี้เป้าดิยิง
ไอ้ตึกมันจะมีตึก3ชั้นเลยเว้ย
อ๋อข้างหน้านู้นเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
เจ็บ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 
อ๋อตรงนั้นวินที่ระเบิดในรูพี่เข้ามาตามมาตามมานะ
โอเค
ในบ้านหลังนี้ใช่ปะ
ใช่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 
เชี่ยประชิด
โอ้โหกูโดน
ล้าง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 โอ้ยแม่
กูได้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 
โอ้ วิว
อ๋อ
จุบกูกูจะสูญพันธุ์จุบกู
โอ้
ไดโนเสาร์
กูเป็นไดโนเสาร์เดี๋ยวสูญพันธุ์จุบกู
หนีมาทันพอดีเมื่อกี้ ลูดสองแน่นอน
มันมาข้างหลังมองไม่เห็น
ถ้าเราวิ่งมา3คนอาจจะไป3นะ
โอ้กูเก็บ first aid ไปแค่อันเดียวเอง
นิดนึง
กูมี3มันกูจะใช้มันทั้งหมด
เฮ้ย jammer pack
เลย
โอ้
นี่คืออะไรวะพี่
jammer pack มันคือกระเป๋าเว้ยใส่ดูดิ
โอ้มันคือกระเป๋าเลยเหรอ
ใช่มันคือกระเป๋าเท่ปะล่ะ
แล้วทำไมมันเป็น100 100วะคืออะไรวะ
ถ้าเกิดว่าเราโดนยิงแล้วเต็มเรื่อยๆมันจะระเบิดเว้ย
ไม่ชี้
อ๋อ
โอ้
เปล่ากูล้อเล่นไอ้พวกโง่
เอาละ หลอกเพื่อนเหรอ
เหี้ยกระจอกที่ผาย
เฮ้ยมึงเห็นป่ะยอดเขานั่นน่ะ
ไม่เห็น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 
มันยิงมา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 
โอ้ยังไง
นี่น็อกไปดิน็อกไปดิน็อกไปดิ
เชี่ยมันโยกหัวใส่มึงด้วยกูช้าแล้วนะ
น็อกไปดิ
เอาเลยเอาเลย
กูไปด้วย
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
โดนกดหัว
อยู่บนหินข้างบนหัวมึง
พี่ตามขวามาพี่
เฮ้ยมันยิงกูมันเคาะกูโอ้โหกูเกือบตายเชี่ย
โอ้โหแม่นมากไม่บอกว่านึกว่านักแข่ง
นักแข่ง
เอาบุมมึงรอก่อน
ให้เราสูญพันแน่
นอนพี่นอน
เราสูญพันแน่เราสูญพันแน่
สุดพันแน่ มึงคานมาด้านหลังได้ป่ะไอ้เชี่ยกูทำกูไม่ได้
กูปาระเบิดควันให้
ชุบดีชุบดีชุบดี้
เย้มาปักมาแล ว
ชุบดีชุบดี
เฮีย
มาแล้วพี่
มันชาร์จ
พี่
มันยิงเข้ากูเต็มหัวเลยเข้า headshot เลย
มันยิงแม่นมากเลย
ไม่เลือก
สมแล้วที่เป็น PUBG แห่งการแข่งขัน
เราเหมือนขี้หมาเลยวะ
<laughs> ให้กูแปะรูปไหมจะได้โดนแบนครั้งหนึ่งกูเคยส่งรูปขี้มึงด้วยนะเอารูปนั้นไหม
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยแม่
มาดิกูเคยนั่นคือกูอยากจะถ่ายรูปตู่ตอนขี้ออกมาด้วยอ่ะ กูเคยถ่ายแล้วดูแล้วออกมาทำงานอย่างนี้นี่เอง